ยางพาราเปิดกรีดใช้สูตรไหนดี เปิดกรีดยางแล้วพี่น้องสงสัยกันใช่ไหมครับว่าจะใส่ปุ๋ยสูตรไหนดี ถึงจะได้น้ำยางเยอะต้นไม่โทรมวันนี้เรามีคำตอบครับ สำหรับยางพาราเปิดกรีดคือมีอายุ 7 ปีขึ้นไป หรือวัดเส้นรอบวงลำต้นเหนือพื้นดิน 150 เซนติเมตรได้ไม่ต่ำกว่า 50 เซนติเมตรครับ ช่วงนี้จะขาดการบำรุงไม่ได้ครับ เพราะการใส่ปุ๋ยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กำหนดคุณภาพและปริมาณของน้ำยาง ทุกครั้งที่เรากรีดยาง เราจะสูญเสียธาตุอาหารพืชไปกับน้ำยาง ยิ่งถ้าเราใช้ระบบกรีดที่มีวันหยุดน้อยหรือไม่หยุดเลย ก็จะยิ่งทำให้ปริมาณธาตุอาหารพืชลดลงไปอีก ที่สำคัญคือจะทำให้ต้นโทรมอ่อนแอ และเกิดปัญหาโรคต่างๆ ตามมาได้ครับ สูตรปุ๋ยที่เราแนะนำในระยะเปิดกรีด เราจะเรียกว่าสูตร V-Shape หรือสูตรที่มีปริมาณไนโตรเจน และโพแทสเซียมสูง เนื่องจากธาตุอาหารทั้งสองตัวนี้จะสูญเสียไปกับน้ำยางมากที่สุด เมื่อเทียบกับธาตุอาหารพืชตัวอื่นๆครับ โดยปุ๋ยตรามงกุฎได้จัดทำโปรแกรมการใส่ปุ๋ยไว้ให้แล้วครับ ทั้งสูตรและปริมาณที่เหมาะสมกับช่วงเปิดกรีด เพื่อให้ต้นยางฟื้นตัวได้ไว ให้ยางดีต่อเนื่อง บำรุงยางพาราระยะเปิดกรีด ใส่ปุ๋ยช่วงต้นฝน และปลายฝน สูตร 15 7 18 หรือ 20 8 20 อัตราการใช้ 55 ถึง 80 กิโลกรัมต่อไร่ อยากได้ยางเยอะ ยางดีต้องดูแลให้ครบวงจรครับ ใส่ปุ๋ยให้ตรงสูตร บำรุงให้ถึงต้นยางจะแข็งแรงไม่โทรมน้ำยางก็จะมีให้เก็บอีกนาน ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด